สวัสดีค่ะวันนี้เทียนนะคะก็จะจะพาทุกคนไปปลูกไปปลูกอะไรคะ ไม่เหม็นด้วย ไปปลูกหัวหอมนะคะ อันนี้เป็นหัวหอมแดงนะคะนี่ทุกคนเดี๋ยวเทียนนะคะ ก็จะขุดหลุมสักหน่อยนี่แต่เทียนนะคะ เทียนเตรียมดินไปแล้ว เทียนจะขุดตรงกลางเลย เทียนนะคะ ก็จะขุดประมาณนี้เลยนะคะ และเทียนก็จะเอาอันนี้ใส่ไปเลย แล้วเทียนก็จะประกบนะคะ นะคะ เดี๋ยวเทียนนะคะ ก็รดน้ำเลย ทุกคนคะ สี่ ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เทียนปลูกไว้สองสามวันมันจะจะงอกมาเป็นแบบนี้นะคะ ดูสิทุกคน เห็น เห็นไหม เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยสำหรับใครที่ให้กำลังใจเทียนนะก็ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ